มีเมื่อวานที่มันสไลด์ไหลลงมาสักพักหนึ่ง 4 ทุ่มครึ่งค่ะ ก็มีเสียงดังรอบที่สองนี่คือดังสนั่นเลย ต้นไม้นอนทับบ้าน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
อ๋อ พอดีเป็นบ้านเช่าที่พักอาศัยอยู่มาได้ ประมาณ2 ปีค่ะ แล้วก็ปีนี้ก็คือเห็นว่ามันมีดินสไลด์เนี่ยประมาณ
ครับ
2-3 วัน
อืม
ค่ะ แล้วก็มีเมื่อวาน ที่มันไหลสไลด์ไหลลงมานิดนึง
ไหลลง ครับ
แต่ก็ ระมัดระวังดูอยู่ค่ะ แล้วก็มันจะมีตอนเช้า เช้าของเมื่อวาน ประมาณ 7 โมงกว่า ที่มันสไลด์ลงเยอะ
แล้วก็
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือตอนกลางวันก็คือฝนยังไม่ตก
มัน ครับ
ค่ะ แล้วก็ออกไปทำงานตามปกติ แล้วก็กลับมาตอนเย็นก็คือยังไม่มีเหตุการณ์ที่มันจะสไลด์นะคะ
ครับ
หลังจาก 2 ทุ่มกว่าที่ฝนตกหนัก
เมื่อคืน
ก็รีบกลับมาบ้านประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง
อืม
ตอนนั้นก็คือ สังเกตดูเข้าๆออกภายในบ้าน แต่ไม่ได้อยู่ในบ้านตลอด
ครับ
ก็ขนย้ายสิ่งของที่จำเป็นสัตว์เลี้ยงอะไรออกไปก่อน แล้วก็ประสานชาวบ้านมาช่วยดู สักพักหนึ่งประมาณ 4 ทุ่มครึ่งค่ะ
อืม
ก็มีเสียงดัง แต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร เพราะว่ามันมืดมากเลยข้างหลัง
อืม อืม
แล้วก็ ดังสองรอบ รอบที่สองนี่คือดังสนั่นเลย
อืม
ค่ะ แล้วก็เราก็มาสำรวจดูเบื้องต้น เห็นว่าเป็นต้นไม้ แต่เราไม่รู้ว่ามันกี่ต้นนะคะพอมันทับบ้านแล้วคือเราก็ออกมาอยู่ข้างนอก หลังจากนั้นก็คือ ไปพักอาศัยที่บ้านเพื่อนที่ทำงานด้วยกันในหมู่บ้าน
อ๋อ
แล้วก็ตอนเช้ามาก็คือมาสังเกตการณ์ว่าอ๋อ มันเป็นต้นไม้ที่ข้างบน แล้วมันจะมีต้นไม้อันตรายอีก2ต้นที่ข้างๆของบ้าน
ตอนนี้ดินมันยังคงสไลด์อยู่ใช่ไหม
ตอนนี้สไลด์ลงมาเรื่อยๆค่ะ ก็ทีมงานของท่านนายอำเภอก็มาดูเหตุการณ์แล้วก็รายงานในเบื้องต้นว่า มันคงจะยังทำ ดำเนินการที่จะตัดต้นไม้ที่เหลือยังไม่ได้ค่ะ เพราะว่าน้ำในดินที่อุ้มไว้อะค่ะที่ดินอุ้มน้ำไว้อะมันเอาไม่อยู่
ครับ ขอบคุณมากครับ
หลังจากนี้ก็ ลองดูวันนี้อีกนะคะ แล้วก็ จะให้ผู้ใหญ่บ้าน ค่ะรายงานท่านนายอำเภอทราบต่อไป
ก็ได้รับ แจ้งรายงานว่ามีดินสไลด์ลงใส่บ้านชาวบ้านทุ่งโม
ครับ
ได้เดินทางมาตรวจสอบ ปรากฏว่าดินสไลด์ทับบ้านเรือนจริงค่ะได้รับความเสียหายนิดหน่อย
ครับ
แต่ว่า ไม่มีใครเป็น อะไรค่ะ
ครับ
และได้รายงานเข้าไปทางอำเภอได้รับทราบค่ะ
ตอนนี้เห็นว่ายังดินยังคงสไลด์ลงอยู่ใช่ไหมครับ
ดินสไลด์อยู่อะค่ะตอนนี้
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ